ผมคือไผผม เออมาหาพ่อคุณพันอยู่ศูนย์จับเวลาด้วย หนึ่งในอึ่งไข่อีกหนึ่งบังนะครับทีมงานของนรสิงห์นะครับ จากพี่น้องทางชุมชนหมู่เก่านะครับ กบ กบเอ้ยกบพาดเขาละละงานของตักเจริญนั่น สี่ร้อยสามสิบห้าของตักเจริญอืมหุ่นหุ่นเฮ้านั่นเรียบร้อยแล้ว <laughs> หุ่นสลายแล้ว เอายุเต้นยุเต้นฟังด้านซ้ายรถเครื่องเสียงนั่น โอ้ย เสียน เสียนยังมาไล่บังไฟบ้านี้
เพราะว่าพี่เหนียวเนาะ บางลายบาง
ครับขออนุญาตนะครับทางคณะกรรมการ
สถานที่กว้างขวางครับที่จอดรถ เยอะนะครับปี หลายมาก ทางคอนกรีตเขาฮอดสนามเลยนะครับเขาเขาฮอดสนามเลยนะครับ
ได้เลขยี่สิบสามสิบทุกจุดทุกห้องเรียบร้อยนะครับ ทุกจุดทุกห้องเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้เวลาหลาย ขอทีมงาน นรสิงห์เทพจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปได้เลย ออกจากสามโค้งบ่มีแรง ขึ้นได้แต่ว่าต้องรุ่นแผลไหลอีกแผลนึง อืม มาสิหูครับไหลบ่ไหล